สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง A and N Channel ครับ วันนี้เป็นคอนเทนต์พบหมอมีบุตรยาก อี พี ที่ ห้า นะครับ เคยพูดกันไว้นะครับว่าวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาหมอนัดนะครับ พวกเราก็จะมาทำคอนเทนต์นะครับผม
คือคุณหมอเนี่ยนัดเรามาเพื่อที่จะมาอัลตราซาวด์อัลตราซาวด์ดูว่า ไข่ที่ฉีดยากระตุ้นไปเนี่ย เป็นยังไง เจริญเติบโตหรือมีความก้าวหน้าไปได้ดีแค่ไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่พบคุณหมอเสร็จเราจะมา เล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
คือวันนี้คุณหมอนัดที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับ แห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะครับ เพราะว่าคุณหมอมาทำพาร์ทไทม์ที่นี่นะครับ ก็นี่ก็ใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ เดี๋ยว เราเข้าพบคุณหมอเสร็จนะครับ เป็นยังไงนั้นรายละเอียดนะครับสำหรับของวันนี้นะครับ จะเป็นยังไงแล้วเราจะมาเล่าให้ฟังครับ
เราก็กลับมาจากหาหมอแล้วนะครับอ่า เราจะมาเล่าว่าวันนี้นะครับคุณหมอนัดเราไปทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้คนนี้เป็นคนเล่าเพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปในห้องด้วยนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณหมอก็นัด เพื่อที่จะไปดูอัลตราซาวด์ดูไข่ว่าที่เราฉีดยากระตุ้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ก็เป็นวันที่หกแล้วว่าไข่ที่ฉีดยากระตุ้นไปเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้าง นะคะ ก็ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าฉีดยามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาจนถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ก็เริ่มมีอาการ อาการไม่ไม่ใช่อาการผิดปกตินะ มีอาการเปลี่ยนแปลงก็คือ เริ่มมีอาการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด แล้วแหละ ก็คือจะเริ่มมีอาการหน่วงท้อง <coughs> หน่วงหน่วงท้องเหมือนเวลาที่เราจะมีประจำเดือน เอ่อหน่วงหน่วงท้องแล้วก็จะมี เอ่อตกขาวลักษณะเป็นเอ่อมูกใสๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็คิดว่าเออมันก็ไม่น่าจะเป็นอาการผิดปกติอะไร แล้วก็เล่าให้คุณหมอฟังคุณหมอก็บอกว่า เอ่อมันก็เป็นปกติที่เราอ่ะฉีดยากระตุ้นไข่เพื่อที่จะให้ไข่ ไข่ทั้งหมดที่เรามีในเดือนนั้นๆน่ะมันเจริญเติบโต มันก็เป็นธรรมดาที่มันจะมีอาการเปลี่ยนแปลงพวกนี้มากกว่าในเดือนทุกๆเดือนที่ผ่านมาของเราเพราะว่าแต่ละเดือนเนี่ยไข่เราก็จะตกแค่เดือนละเดือนละใบแล้วก็จะมีประจำเดือนอะไรไปปกติเนาะ อ่ะมาพูดถึงเรื่องของอ่าการอัลตราซาวด์วันนี้นะคะ ก็ หลังจากที่อัลตราซาวด์แล้วคุณหมอก็บอกว่า ไข่อ่ะตั้งตอนแรกเนี่ยไข่ตั้งต้นมันมีเก้าใบใช่ไหมล่ะแล้วทีเนี้ยอ่าวันเนี้ย ไข่มันจะมีไข่ที่โตกว่าแล้วไข่ที่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ไข่ใบพวกใบที่โตกว่าเนี่ยมันจะมีประมาณห้าห้าใบหรือหก
หกคุณรู้ว่าหกนะ
หกเออ นี่แหละหกใบแล้วอีกอีกส่วนที่เหลือมันไม่โตแล้วทีเนี้ย เอ่อมันมันโตอยู่แต่ว่ามันโตไม่เท่าพวกที่โตแล้วแล้วทีเนี้ยคุณหมอก็เลยว่าถ้าเกิดว่าไข่พวกที่อ่าพวกที่ไม่โตเนี่ย ถ้าไข่ใบที่โตแล้วแล้วมันเต็มที่แล้วมันก็จะตก พอไข่พวกเนี้ยตกไข่พวกที่เหลือเนี่ยมันก็จะไม่โตต่อแล้วมันก็จะฝ่อไปเลย
แล้วคุณหมอก็ให้
อืม ทีเนี้ยคุณหมอก็เลยให้ฉีดยาอ่ายับยั้งการตกไข่ไว้ก่อน
ฉีด
ก็คือยาที่เราได้มาจากโรงพยาบาลในในวันนั้นอ่ะมันจะมียาสองประเภท ก็คือยาประเภทที่หนึ่งเนี่ยเป็นยากระตุ้นไข่ตก โดยจะให้ฉีดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ที่เราไปหาคุณหมอนั่นแหละ ก็คือจะเริ่มฉีดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามของการมีประจำเดือนแล้วก็ฉีดกระตุ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่จะกระตุ้นให้ไข่ตกเอ่อเพื่อที่จะกระตุ้นให้ไข่เนี่ยเจริญเติบโตพร้อมที่จะสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมที่จะตก นะคะ แล้วก็ยาอีก อันนึงเนี่ยก็คือยายับยั้งการตกไข่เพราะว่า คุณหมอบอกว่าต้องการที่จะให้ เราได้ไข่ครบทุกใบ ในในการที่จะเก็บไข่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้ไม่ไม่อยากเสียไข่สักใบ ในการที่จะมาทำ ในครั้งนี้เนาะทีเนี้ยคุณหมอก็เลยจะให้ฉีดยายับยั้งการตกไข่ก็คือวันนี้ฉีดไปแล้ว ตอนเย็น
อืมกลับมากลับหลังจากกลับมาหาหมอเราเราก็ฉีดเลย
หลังจากที่ เออ หลังจากที่กลับจากโรงพยาบาลคุณหมอก็ให้ฉีดเลยในช่วงเย็นเราก็ฉีดก็คืออย่างนี้ทุกคนจะเล่าให้ฟังว่าตามจริงอ่ะเราไปหาหมอที่ขอนแก่นใช่ไหมก็เลยวางแผนว่าหาหมอเสร็จมันก็จะค่ำจะดึกอะไรเราก็จะนอนที่ขอนแก่นก่อน แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับมากาฬสินธุ์คือบ้านเราอยู่กาฬสินธุ์เนาะแล้วทีเนี้ยปรากฏว่าเราอ่ะไม่ได้เอาอ่ายา ตัวยับยั้งไข่ตกไปด้วยเราคิดว่าจะเอาไปในนัดครั้งต่อไปเพราะว่าคิดว่าคงจะไม่ได้ใช้หรอกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าไข่คุณน่ะมันสมบูรณ์เร็วกว่าปกติหรือเปล่า
เอ่อที่จริงมันก็สมบูรณ์ปกติแหละแต่ว่ามันมีใบใบที่มันไม่โตเท่า แล้วถ้าเกิดว่าพวกที่สมบูรณ์แล้วอ่ะมันตกไปไข่พวกนี้มันก็จะฝ่อ คุณหมอก็เลยต้องให้ฉีดเพื่อที่จะยับยั้งมันไว้ก่อน
อืม
อืม
โอเค
นั่นแหละ เราก็เลยผิดแผนนิดนึง ก็เลยต้องได้ขับรถกลับจากขอนแก่นเพื่อที่จะกลับมากาฬสินธุ์เพื่อที่จะมาฉีดยา ฉีดยายับยั้งการตกไข่จ้ะ
รู้สึกว่าเราจะล้าๆหน่อยนะทุกคน แบบไม่มี energy เท่าไหร่
เออคือตอนนี้ก็ห้าทุ่มครึ่ง
<laughs> เพิ่งกลับมาแล้วก็คือทำคอนเทนต์เลยนะครับก็
อืม ห้าทุ่มครึ่งก็กลัวว่ามันจะไม่สดใหม่ก็จะอยาก
เอ่อ
อยากที่จะเอ่อแชร์ประสบการณ์ความรู้สึกตรงนี้ให้ทุกคนได้รู้ ก็คือเอ่อยาที่คุณหมอให้มาเนี่ยเป็นยายับยั้งการตกไข่เนี่ยมีอยู่สามโดส คุณหมอก็ให้ฉีดเย็นวันนี้ แล้วก็
เช้าพรุ่งนี้
เช้าวันพรุ่งนี้
เจ็ดโมงครึ่งครับ
แล้วก็เช้าวันมะรืนสามโดส แล้ววันมะรืนเนี่ยคุณหมอก็คือมันตรงกับวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ด
วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด
อืมสามสิบเอ็ดพฤษภา
เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งครับ
คุณหมอก็นัดเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปอัลตราซาวด์ดูอีกรอบนึงว่ามันเป็นยังไงเนาะอืมวันนี้นะคะสำหรับค่าใช้จ่ายในการไปพบแพทย์เพื่อที่จะอัลตราซาวด์ดูความคืบหน้าของไข่วันนี้เราก็หมดค่าใช้จ่ายไป หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ หนึ่งสี่เก้าห้า
มันจะมีมันจะมีค่าอัลตราซาวด์แปดร้อย ค่าพยาบาลสองคนคนละเจ็ดสิบห้าแล้วก็ค่าหมอห้าร้อยมันก็จะเป็นพันสี่กว่าๆครับ ก็ไอเราก็นึกว่าจะแพงเนาะก็แบบ
เออก็
เออเราเราไปคลินิกเอกชนอ่ะเออคิดว่าเอกชนจะแพงไงทีนี้ก็เลยเออโอเคก็พอรับได้นะครับ
มันก็ประมาณนี้แหละ
ก็เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอัปเดตว่าคุณหมอนัดเรานะครับไปทำอะไรแล้วมันจะมีขั้นตอนยังไงต่อนะครับ ก็วันนี้ก็ดึกแล้วเนาะเราก็ขอ
ก็วันนี้ก็เหนื่อยกับการเดินทาง
คือ ก็รู้สึกว่าจะตาปรือๆหน่อยอาจจะมีแบบบวกกับความง่วงด้วยมันจะใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับทุกคนก็อ่าก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เออ
ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับ พวกเราก็จะมาอัปเดตในเรื่องของสตอรี่นะครับ การทำเด็กหลอดแก้วนะครับ ของพวกเราให้ทุกท่านได้ได้ที่ติดตามนะครับ ได้ชมได้ฟังกันสำหรับสำหรับท่านที่วางแผนนะครับ ที่อยากจะทำเด็กหลอดแก้วเหมือนพวกเรานะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับผมครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ค่ะ อาบน้ำนอนก่อน
สาธุ สาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย